เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาไปดูเรื่องแปลกอีกสักเรื่องหนึ่งครับปกติเนี่ยเวลาเรารอคอยอะไรนานๆเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกเบื่อใช่ไหมพอเบื่อแล้วก็ต้องหลับต้องงีบ
อ๋อ
ไม่เว้นกระทั่งยักษ์ฮะที่เฝ้าวัด
อ๋อเหรอ
รอนานเหมือนกันนะฮะรอจนหลับรอจนงีบนะฮะเขาบอกแอบหลับเลยนะ
ค่ะ
ไปที่วัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับกำลังมีการก่อสร้างปรับปรุงโบสถ์ที่มีสภาพเก่าทรุดโทรมแต่ปรับปรุงขอให้มันทันสมัยทันยุคหน่อยฮะสังเกตดีๆครับจะเห็นรูปปั้นยักษ์เฝ้าประตูทางเข้าโบสถ์ทั้งสองฝั่งฮะนั่งหลับนะฮะแต่ไม่มีเสียงกรนนะหลับแบบนี้นะ
ถ้ามีกลก็วิ่งนะพี่แบงค์
อ่ะเพราะว่าใส่แมสไงปิดไว้แบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ทางขวาเป็นยักษ์นั่งหลับด้วยท่าชันเข่าสวมหน้ากากอนามัยมือซ้ายถือเรือดำน้ำแทนกระบอกอ๋อมันใหญ่เหมือนกันเออพอดิบพอดีนะฮะส่วนทางซ้ายเป็นยักษ์นั่งหลับด้วยท่าชันเข่าเช่นกันมือขวาใส่นาฬิกาสองเรือนติดป้ายว่ายืมเพื่อนมือซ้ายถือโทรศัพท์มืออ่าหน้าจอนะฮะแล้วก็กำลังประชุมอยู่อ่านี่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 
ค่ะ อ๋อ มีประชุม
มีประชุมติดประชุมเลยฮะ
อ่า
นี่ฮะดูแล้วมันก็แตกต่าง
ค่ะ
จากยักษ์ที่เราเคยเห็นตามวัดทั่วไปนะครับที่จะยืนถือกระบองนะฮะแล้วก็อย่างน่าเกรงขามนะครับเท่านั้นยังไม่พอฮะรอบโบสถ์บริเวณริมหน้าต่างยังมีการปั้นซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆครับซ้ายมือสไปเดอร์แมนนี่นะครับแต่ยังไม่ได้ปล่อยใยแมงมุมนะฮะมีอะไรฮะไอออนแมนนะฮะมีแมวสีสวาดแมวโคบรานะครับก็มานั่งนี่ฮะ ยิ้มแบบนี้ด้วยนะครับทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามคุณปุณธนชัยม่วงประกายครับเป็นช่างปั้นเจ้าของผลงานยักษ์นั่งหลับว่าทั้งหมดเป็นความคิดของพระประหลัดไพวันครับทางเจ้าวาดวัดม่วงครับให้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกุศโลบายและเป็นปริศนาธรรมในการสอนธรรมะให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญที่วัดนะครับโดยรูปปั้นยักษ์นั่งหลับหรือที่เรียกว่าทวารบาลครับหมายถึงผู้รักษาประตูทางเข้าออกหากไม่ได้ตั้งสติก็อาจจะเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาครอบงำนะฮะการถือเรือดำน้ำและสันนิกาสองเรือนครับเพื่อให้เข้าสมัยนะฮะนำเรื่องราวปัจจุบันมาสอดแทรกด้วยส่วนรูปปั้นซุปเปอร์ฮีโร่ก็เป็นยอดมนุษย์ที่ปราบเหล่าร้ายและสิ่งไม่ดีครับอันนี้ฮะจะได้จูงใจน้องๆหนูๆเนี่ยให้มาเดินทางเข้าวัดทำบุญนั่นเองนะฮะ
อืมมีกุศโลบายให้เข้าวัดด้วยนะคะคุณผู้ชม
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ